กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้อยู่กันในรายการแป๊บนึงนะลืมชื่อรายการ เห่อมอยรีวิวนะครับผมนะเพิ่งคิดแบบสดๆเลยเมื่อกี้คือแบบรีบจัดนะรายการนี้คือเพิ่งคิดจะทำเลยเพราะว่าเราเพิ่งได้โทรศัพท์มาใหม่เว้ยคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนโทรศัพท์พวกนี้คือผมซื้อมาเองนะไม่ใช่ว่าเขาจ้างนะต้องบอกก่อนว่าซื้อมาเองแล้วเดี๋ยวจะรีวิวแบบตรงตามคอนเซปต์ตามสเปคอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีอะไรดีก็ว่าดีอ่ะนะตามนั้นตั้งแต่ ROG Phone หนึ่ง สอง สาม มาเนี่ยนะครับไม่เคยได้แล้วจะพูดทำไมเนี่ยไม่เคยได้ใช้นะผมนะคือพูดเฉยๆวันนี้ผมจะมารีวิว ROG Phone ห้า นะครับผมนะนี่ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับแต่สี่อ่ะไม่มีไม่รู้ทำไมทำไมเขาถึงข้ามสี่ไปนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นคล้ายๆ iPhone อะ iPhone มันยังแบบว่าข้ามเก้าไปเลยถือว่าอาจจะ iPhone แปด แล้วก็ไปเก้าเอ้ยเก้าไม่มีแล้วไปสิบเลยอย่างเงี้ยคล้ายๆกันอันนี้สี่ไม่มีนะครับ ROG Phone นี้ ROG Phone ห้า ที่ผมมารีวิวในตอนนี้นะผมก็เป็นโทรศัพท์ที่เล่นเกมแรงที่สุดในโลกแล้วณเวลานี้แต่ของผมเนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปนะผมนะของผมมันเป็นตัวรุ่น ROG Phone ห้า ตัวธรรมดานะครับ ROG Phone ห้า ของผมที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็นรุ่น Tencent นะครับผมนะ ROM Global นะผมแรมสิบสอง ความจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกสีขาวนะครับราคาที่ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับผมนะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมอันนี้ต้องบอกก่อนเขาไม่ได้จ่ายนี่คือผมซื้อด้วยเงินของผมเองนะครับรีวิวอันนี้ผมจะรีวิวแบบตามตรงตามสภาพตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับอะไรดีก็ว่าดีอะไรไม่ดีก็ว่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเกมให้ดูด้วยว่า Free Fire PUBG ROV อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองเล่นกันให้ดูนะครับแต่ก่อนที่จะรีวิวนะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับผมว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องโทรศัพท์มากนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสเปคต่างๆนานานะครับผมจะรีวิวแบบบ้านๆตามที่ผมเข้าใจถ้าอยากดูแบบละเอียดนะครับแบบ professional เลยแนะนำก็ต้องไปดูคลิปช่องอื่นนะครับตอนนี้ช่องอื่นเขาก็รีวิวกันไปแบบเกลื่อนๆหมดแล้วนะครับผมนะอันนี้ผมจะมาแบบเหมือนอารมณ์ว่า test เกมให้ดูกันเฉยๆมาเรามาคุยกันเรื่องถึงตัวโทรศัพท์กันต่อนะครับผมนะเจ้า ROG Phone ห้า ตัวนี้คือออกแบบมาสำหรับแบบพวก gaming จ๋าเลยนะครับผมสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับผมเป็นโทรศัพท์ที่สำหรับเล่นเกมนะครับฟีเจอร์อื่นอาจจะไม่มีมากมายนะผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นคืออาจจะไม่ไม่ได้หวือหวานะแต่มันก็ยังดีมันไม่ใช่ว่าแย่ไปหมดนะครับมันดีอยู่มันก็ถ่ายรูปคมชัดอยู่นะครับแต่แค่ว่าอย่างที่เขาบอกคือเขาเน้นเล่นเกมนะเครื่องนี้คือเน้นเล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับผมนะและยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับเจ้าตัวโทรศัพท์นี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกคุณในคุณในก็คืออุปกรณ์พวกจอยเกมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พัดลมระบายความร้อนหรือต่อพวกสองจออะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร Twin View Dock ปะวะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะเอา G Phone ตัวนี้ก็ออกมาทั้งหมดสามรุ่นนะครับก็รุ่นธรรมดาตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้นะครับรุ่นธรรมดาและรุ่นที่สองก็ ROG Phone ห้า Pro และรุ่นที่สาม ROG Phone ห้า Ultimate นะครับสำหรับรุ่นแต่ละรุ่นก็มีความต่างกันอยู่นะอย่างเช่นรุ่น ROG Phone Pro เนี่ยก็จะแบบทัชสามารถทัชข้างหลังได้จะเป็นแบบส่วน ROG Phone Ultimate นะครับก็จะมีพวกแบบหน้าจอข้างหลังตรงนี้นะเป็นแบบสวยๆหน้าจอข้างหลังนะแล้วแล้วแรมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแรมก็จะเป็นแบบ สิบหก หรือ สิบแปด เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่แรมก็โคตรเยอะเลย เป็นตัวที่ท็อปสุดในโลกแล้วตอนนี้ แต่ของผมตอนนี้คือตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว คือสดๆพร้อมคุณผู้ชมเลย ผมได้โทรศัพท์มาตั้งแต่ตอนเย็น ตอนนี้ล่อไปสี่ทุ่มแล้ว ผมยังไม่ได้แกะดูเลยว่าโทรศัพท์มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะแกะไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเลยแล้วกัน ตื่นเต้นทนไม่ไหวแล้วนะ รุ่นที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวย้ำอีกทีนะผมนะ ROG Phone ห้า Tencent นะครับผมนะ เป็นพวก ROM จีนนะครับ ของ ROM Global แรม สิบสอง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สีขาวนะครับ ผมซื้อสีขาวมานะครับผมนะ นี่ก็เขียนอยู่เปิดตรงนี้นะครับผมนะอ่ะเปิดปึ๊บอ่ะลุ้นกันอ่ะเอาของแถมเอาไปก่อนของแถมเออผมลืมบอกก่อนที่ไปดูผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมนะก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับถ้าใครสนใจครับผมก็ไปดูกันได้นะผมนะตรงลิงก์ตรงนี้เลยนะครับซื้อมาก็มีของแถมด้วยไม่ว่าจะเป็นฟิล์มนะครับผมนะแถมมาแล้วก็เคสนะครับผมนะเคสของ ROG Phone เลยนะครับแต่เจ้าตัวเครื่องมันก็มีแถมอยู่แล้วนะแกะเลยตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเว้ยโหดูดิตามรีวิวเลยว่ะก็สวยนี่ครับเปิดมานะครับว้าวอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย นี่ครับในนี้ก็เป็นเข็มจิ้มซิมนะโคตรสวยส่วนข้างในก็นี่เคสนี่ครับแถมเคสมาให้ด้วยเดี๋ยวถอดเคสออกก่อนนี่นี่ก็เป็นเคสนะครับผมนะโหยอันนี้ก็น่าจะเป็นสติกเกอร์ครับไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวกคู่มือวิธีการใช้นะผมนะโอ้แต่เป็นภาษาจีนว่ะดูไม่รู้เรื่องเลยอันนี้เออต่อให้มีภาษาอังกฤษกูก็อ่านไม่ออกอยู่ดีอะ ผมซื้อของ Tencent มาไงเป็นเครื่องจีนนะครับอ่าต่อมาผมตัวเครื่องนะครับนี่อยู่นี่โอ้โหนี่ตัวเครื่องว้าวเย็ดดูโคตรใหญ่ตื่นเต้นว่ะผมบอกไว้ก่อนเลยผมไม่เคยเล่นเกมโทรศัพท์เลยเนี่ยคือนี่จะเป็นเครื่องแรกที่ผมเล่นน่ะโหโคตรใหญ่ สวยอ่ะโคตรสวยอ่ะคุณผู้ชมดูข้างหลังเลยครับอันนี้เดี๋ยวจะมีไฟ อาร์ จี บี ด้วยนะนี่ครับผมปุ่ม แอล อาร์ นะตรงนี้นะแม่งแบบได้ feel แบบ gaming จ๋าแหละ gaming จ๋าจัดเลยอะนะอ่ะเดี๋ยวก็ไปเปิดเครื่องนะครับเรามาดูอุปกรณ์ข้างในก่อนว่ามีอะไรกันอีกข้างในก็จะมีพวกตัวชาร์จนะครับผมนะแล้วก็สายชาร์จส่วนอันนี้ก็เป็นพวก ปุ่ม ที่เป็นแบบด้านข้างอะนะครับไหนวะนี่ไงปุ่มด้านข้างตรงนี้นะผมนะถอดออกเลยแล้วกันเป็นจุกจุกปิดรูตรงนี้ไว้อ่ะเออเพื่อไม่ให้แบบเหมือนฝุ่นเข้าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บจุกไว้เลยแล้วกันเพราะคงไม่ได้คงต้องเปิดตลอดอยู่แล้วอันนี้เป็นหัวชาร์จ Type C to Type C นะผมนะเนี่ยสายชาร์จเป็นสายถักด้วยนะครับผมนะ iPhone เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเป็น Type C วะทีวะเนี่ย <laughs> สายก็เป็นสายถักนะผมนะสายถักนี่ดียังไงก็คือหนึ่งความแข็งแรงนะผมนะสามารถเรายืดงอได้หมดเลยสามารถงอได้มันจะไม่ขาดเหมือนกับไอสาย iPhone ที่แบบว่าถ้าเรายืดถ้าเราแบบงอสายหรืออะไรเงี้ยมันจะขาดนะเพราะมันเป็นสายยางนะอันนี้เป็นสายถักนะครับผมนะคนละแบบกันจะแข็งแรงทนกว่าและอันนี้ก็หัวชาร์จหกสิบห้าวัตต์โอ้แรงเลยนี่ผมเพิ่งเคยใช้หกสิบห้าวัตต์นี่คือแบบแรงที่สุดที่ผมเคยใช้แล้วนะอุ้ยหนักหนักมากตั้งไว้ก่อนเลยนะครับหมดแล้วข้างในมีอะไรเปล่ามีอะไรเปิดได้อีกไหมโอเคไม่มีละข้างในโล่งโจ้งแล้วครับมาถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมอ่ะเปิดเครื่องครับ เออโอ้ ไม่มาแล้วว่ะภาษาไทยดิครับได้ความเป็นแบบ gaming จ๋ามากอะคุณผู้ชมดูหน้าตา interface อะไรมันดิโคตรสวยเฮ้ยเวลากดมันแบบ มันมีสั่นนะมอมอเตอร์สั่นมันแบบเฮ้ยมันมันสั่นดีมากเลยนะคล้ายๆเหมือนพวกแบบพวก พี ทู Xbox อะไรอย่างนี้เลยแบบมันสั่นแบบกดปุ่มแม่งสั่นสั่นสั่นตามจุดด้วยรู้สึกว่ากูเริ่มอวยเกินไปปะวะ เอ้ยแต่แต่ผมซื้อเองนะอันเนี้ยอ่าได้เข้าสู่ ยู ไอ สักทีนะครับผมนะก็เลือกสไตล์ของระบบนะผมวันนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบ gaming เลยส่วนอันนี้ก็เป็นแบบคลาสสิกก็เป็นแบบเหมือนพวกโทรศัพท์ทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราแบบโอ้โหโทรศัพท์ gaming จ๋าขนาดเนี้ยเราจะมาใช้โทรศัพท์แบบทั่วไปไม่ได้นะผมต้องเอาแบบอย่างนี้แบบโอ้โหแบบโคตรเท่นะเอาแบบค่าเริ่มต้นของ ROG Phone เลยเย็ดลูกเข้าสู่จักรวาลอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้แบบไอ้นี่แล้วว่ะเย็ดลูกจะได้เล่นเฟี้ยวๆเหมือนคนแบบทั่วไปเขาเล่นกันแล้วดีไซน์ของกล่องบรรจุภัณฑ์ของคุณนี่ครับเฮ้ยมาแล้วเอาว่ะเอาว่ะมันก็จะบอกให้เราอ๋อสแกนอย่างนี้เหรอวะเฮ้ยเย็ดลูกเอ้ยมาแล้วว่ะ เย็ดลูกโคตรเท่ นี่มันเป็นแบบภาพธรรมดาเองนะเว้ยคุณผู้ชม เนี่ย จะดูเย็ดลูกมือสั่นมือสั่นโคตรจ้าบ เย้ย อ๋อประตูเปิดเย็ดเค โดนเล็งแล้วไงต่อเย็ดลูกโคตรจ้าบโคตรเจ๋ง เฮ้ย อีกหน่อยกูว่าดูการ์ตูนอ่ะคงจะเป็นแบบประมาณนี้แล้วอ่ะทุกคนเนี่ยดูมือดูมือผมโอ้โห ทุกคนเคยเห็นพวกการ์ตูนในแบบมังงะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเนี่ยอีกหน่อยอ่ะเป็นแบบนี้แล้วผมว่านะการ์ตูนมังงะ ไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย กดเพย์ได้เลยว่ะ เฮ้ยกดเพย์อย่างนี้ได้เลยเหรอวะ ไงต่อโหเสียงแบบ กระหึ่มมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเสียงโคตรดังอ่ะ โอ้กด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  เฮ้ยโอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะคุณผู้ชม เสียงดีจริง ที่มันลั่นหูมากอ่ะโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการเข้าสู่หน้าจอ ROG Phone เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือผมก็เช็คอะไรยังไงเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันน่ะนี่โหมด X Mode นะครับ Bluetooth นี่คือปิดใช่ไหมโอเคเสียงแจ้งเตือนความสว่างอ่ะเนี่ยเอ้ยพูดถึงความสว่างมันไม่ได้เยอะนะมันไม่ได้สว่างแบบจ้าอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โหนี่มืดมืดเลยมืดเลยโอ้โหเตะเลยเรื่องความสว่างครับมาถึงเรื่องแรกเลยครับมัน สว่างไม่ไม่จัดจ้านพอว่ะ อ่ะ ก็มาบอกสเปคสำหรับเจ้า อาร์ โอ จี Phone ห้า ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะว่ามีรุ่นหรือมีอะไรพิเศษยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับ เรามาดูสเปคกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง หน้าจอนะผมเป็น AMOLED นะผมระดับ High End จาก Samsung นะผมมี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์มาพร้อมกับ Touch Sampling สูงถึง สามร้อย เฮิร์ตซ์ขนาดหน้าจอนะผมอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับผมความละเอียดที่ Full เอช ดี ยังรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ สิบบวกด้วยนะครับและยังแข็งแกร่งหายห่วงด้วยกระจกนิรภัย Gorilla Glass Victus ที่ป้องกันได้ทั้งรอยขีดข่วนแรงกระแทกจากการตก ส่วนเจ้า ซี พี ยู ผมก็อัดแน่นมาด้วยความแรงที่สุดนะตอนนี้แล้วนะผมใช้เป็น Snapdragon แปดแปดแปด ที่มีความเร็วสูงถึง สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์โดยทำคะแนนการทดสอบจาก AnTuTu ได้ถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนเลยนะครับ และ จี พี ยู ใช้เป็น Adreno หกหกศูนย์ แถมยังมาพร้อมกับแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ สูงถึง สิบแปด จิก อันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปนะครับ และความจุแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ทำให้เข้าเกมหรือสลับเกม สลับแอปรวดเร็วปูดปาร์ต smart ทันใจแน่นอน ระบบระบายความร้อนออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ แผงวงจรปรับใหม่หมดเลย ปรับ ซี พี ยู มาไว้ตรงกลางเพื่อให้เข้ากับพัดลมระบายความร้อนโดยตรง หายห่วงเรื่องความร้อน ถ้าใช้คู่กับพัดลมจะลดอุณหภูมิของ ซี พี ยู ลงไปได้ถึง สิบ องศา และลดอุณหภูมิของตัวเครื่องได้ถึง สิบห้า องศา ช่วยให้เกมมี frame rate ที่นิ่งคงที่กว่าเดิม ลำโพงคู่สตูดิโอทรงพลัง และการกลับมาของรูหูฟัง สามจุดห้า ส่วนคุณภาพของการอัดเสียงหายห่วง เพราะยัดไมโครโฟนมาถึง สี่ ตัวทำให้เสียงที่ส่งผ่านไมโครโฟนมีความชัดเจนมากขึ้น กล้องหลัง สาม ตัว หกสิบสี่ ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่มีความละเอียดสูงสุดถึง แปด เค สามสิบ เฟรมเลยทีเดียวนะครับ กล้องหน้าก็ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เรามาดูฟีเจอร์ใจคอเกมกันบ้างนะผมนะ ก็จะมีปุ่ม แอล อาร์ แบบ Ultrasonic ที่ตอบสนองได้เร็ว พอร์ต ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จด้านข้าง และระบบสั่นที่สะเทือนมือเร้าใจ แบตเตอรี่นี่ก็ให้มาโคตรเยอะเลยครับผม หกพัน มิลลิแอมป์นะครับผม ที่แบ่งออกเป็น สอง ก้อน ก้อนละ สามพัน พร้อมชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ สามารถชาร์จได้จาก ศูนย์ ไปถึง ร้อย ในเวลาแค่ ห้าสิบเอ็ด นาทีเท่านั้น แบ่งออกเป็น สอง ก้อนนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบ่งเบาความร้อนด้วย ถ้าเกิดชาร์จไวเกินอ่ะ มันก็จะมีความร้อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีแบ่ง สอง ก้อนเนี้ยความร้อนมันก็จะกระจายกันนะครับผมนะ ให้แบตมันไม่เสื่อมขึ้นนะผม แล้วมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับ คราวนี้เรามาลองดูกับการเล่นเกมกันบ้างนะผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการโหลดเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะสามเกมนะด้วยกัน นั่นก็คือเกมผมจะไล่จากเกมเบาไปกลางแล้วก็ไปแรงแล้วกันนะผมนะ ก็ตอนนี้มีเกมอยู่สามเกมก็คือ Free Fire ROV แล้วก็ PUBG นะผมนะ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่น Free Fire กันให้ดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงจะเร็วแรงขนาดไหน ซึ่งผมก็ได้ลองเล่นไปแล้ว สาม เกมนี้โดยที่ไม่เปิดโหมด X Mode สาม เกมนี้คือเล่นได้ทุกเกมเล่นแรงสุดหมดแล้วนะครับ ก็ผมก็งงว่าจะมี X Mode ทำไมมันในเมื่อโทรศัพท์มันแรงขนาดนี้อยู่แล้ว อันนี้ผมก็อาจจะยังใช้ได้ยังวันแรกอยู่ มันก็เลยอาจจะยังไม่คล่องมือจะเท่าไหร่นะครับ อย่างโหมดอะไรต่างๆนะก็ยังเปิดเป็นอย่างพวกที่แบบเขาเรียกว่าไงนะที่จะมี เอฟ พี เอส บอกความแล้วก็แบบอุณหภูมิบอกอยู่ตรงหน้าจอเลยอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่เปิดไม่เป็นนะ เดี๋ยวใช้ไปนานๆก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด X Mode นะครับ นี่เปิด X Mode เป็นไง ก็เปิดตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับอ๋อเหี้ยหน้าจอ นี่เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมบีบเอานะตอนนี้เปิดหมดเรียบร้อยแล้วเอาไปเราไปลอง Free Fire กันก่อนเลยละกันนะครับโอเคเข้าเกม Free Fire มาแล้วนะครับผมนะก็ลื่นปื๊ดนะครับ ลื่นปกติตอนนี้อุณหภูมิที่สี่สิบเอ้ยสามสิบสี่องศาแล้วก็ frame rate ที่หกสิบนะครับผมนะอืมแล้วก็มีโหมดฟังก์ชันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าปิดการแจ้งเตือนปิดสายโทรเข้านะครับผมล็อกความสว่างหน้าจอแล้วก็ข้อมูลในการในเวลาจริงคืออะไรนี่ก็ไม่แน่ใจการปิดกั้นการนำทางอันนี้ก็ไม่แน่ใจคลิปที่ทำเครื่องหมายนี่คืออะไรวะอ๋อที่มันมีเป็นเป้าบอกงี้เลยวะมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวค่อยมาลองเล่นแล้วกันนะฟังก์ชันแม่งเยอะเกินไปนะครับเราก็ยังไม่รู้เรื่องมาอันนี้ก็อัตรา refresh rate นะครับผมก็ตั้งเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์เลยนะครับสุดเลยเร่งความเร็วแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกแบบปุ่ม แอล อาร์ นะ เอาออกก่อนนะปุ่ม แอล อาร์ เนี่ยเนี่ยนะนะกดติดด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกวะ macro นะครับแล้วก็การควบคุมด่วนบันทึกหน้าจออ่าประมาณนี้นะครับเราไปดูการตั้งค่าของเกมกันก่อนเลยการตั้งค่าของเกมผมปรับเป็นกราฟิกขั้นสูงนะครับแล้วก็ความคมชัดระดับขั้นสูง Shadow เปิดนะครับ frame rate สูงเปิดสุดเลยนะครับตอนนี้คือ frame rate ของเกมนี้เราได้มาที่หกสิบเฟรมแล้วนะครับนะ เลื่อนเปิดเลื่อนเปิดอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนเลยแล้วกันผมจะไม่ไปลองเล่นแบบโหมดทั่วไปให้ดูนะ เพราะว่า Free Fire มันไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วคือเกมมันไม่ได้แรงอะไรมากมายขนาดนั้นนะนี่นะปุ่ม แอล อาร์ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่ L เห็นปะเล็ง เนี่ยผมชอบมากเลยการเวลากดอ่ะมันมีแบบ ตัวสั่นน่ะไอตัวปุ่มสั่นน่ะอะไรวะ เนี่ยแม่งสั่นนะเว้ยเวลาเรากดปุ่มอะไรพวกเนี้ย โอ้โห ยี่ลื่นมากลื่นมาก โคตรลื่นลื่นอยู่แล้วล่ะเกมที่นี่ ไม่ลื่นนี่สิแปลก ลากหัว ลากหัวแตก อุ้ยเหี้ยแตกแม่งเอ้ย ไม่โดนหัวเลยไม่โดนหัวเลยโอ้ลากหัวไม่ขึ้นเลยครับ Free Fire ยังไงก็ผ่านฉลุยครับ เอ้าเฮ้ยโดนหัวแล้วผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมเล่นเกมโทรศัพท์ไม่เป็นนะ คือเล่นเกมโทรศัพท์เห็นเห็น cast เกมโทรศัพท์ก็จริงอะ แต่ผมไม่เคยแบบมาจับเกมโทรศัพท์เลยนะเว้ย โอ้โหเล่นไปแค่แป๊บเดียวนะคือรู้สึกได้เลยว่าอุณหภูมิมันเริ่มแบบมันเริ่มขึ้น มันขึ้นเร็วมากอะโอ้โหรัวๆอันไหนดูดิอุณหภูมิอะไรสามสิบเจ็ดองศาแล้วคือสัมผัสได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เคสไงนะครับเออลืมบอกเปิด X Mode เห็นว่ามันจะมีไฟ อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วยนะโคตรสวยเดี๋ยวเราไปลองเกมอื่นกันดูบ้าง ROV นะครับผม ROV ไปลุย เราเดี๋ยวผมจะไม่ตัดนะช็อตนี้คือจะให้รู้เลยว่าการเข้าเกมเนี่ยมันจะเร็วจะช้าขนาดไหนนะจะได้เห็นกันเลยนะครับ เฮ้ยเร็วนะ ไอ้เหี้ยนึกว่า iPhone โอเคเข้ามาแล้วผมไม่เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะ ไม่น่าเกลียดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าของ ROV ก่อนเลยครับ ROV ผมก็ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วผมปรับสุดหมดเลยนะผมนะก็เนี่ยโหมด frame rate สูงก็ปรับแล้วนะผมว่าเงาเมฆอะไรปรับหมดแล้วนะครับเปิดคือเปิดสุดหมดแล้วนะแล้วก็การแสดงผลสูงสุดนะครับผมเรียบร้อยสูงสุดหมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองดูกันแล้วกันว่า ROV มันจะแบบลื่นไหมแต่จริงๆอ่ะมันต้องไปลองเล่นจริงๆเว้ย ROV อ่ะแต่ผมว่าไงก็เล่นได้ระดับโทรศัพท์ขนาดนี้ขนาดเครื่องกากๆผมยังเล่นได้เลยนะผมว่ายังไงก็เล่นได้ผ่านฉลุยนี่อัพของเรียบร้อยโอ้โหหน้าจอแม่งยาวเกินไปว่ะไอ้เหี้ย นะครับก็ลื่นปื๊ด frame rate อยู่ที่หกสิบ นะตามที่ทุกคนเห็นเลยแม่งไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้ไม่รู้ทำยังไงวะ First Blood คือเอาจริงๆต้องไปเล่นจริงๆนะไม่ใช่ว่ามาเล่นแบบนี้ต้องไปเล่นแบบว่าแบบตอนออกันแบบห้าคนน่ะอะไรแบบเนี้ยว่ามันจะกระตุกไหมมีกระตุกบ้างไหมแต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าโทรศัพท์แรงขนาดเนี้ยผมว่ามันก็ต้องมีกระตุกบ้างแหละเพราะอะไรรู้ป่ะความร้อนครับคุณผู้ชมคือความร้อนกับโทรศัพท์เครื่องนี้ผมมองว่ามัน มันเยอะนะโทรศัพท์เครื่องนี้ร้อนไวมากนะครับผมนะคือเนี่ยตอนนี้สามสิบเจ็ดแล้วอุณหภูมิสามสิบเจ็ดแล้วคือคลิปเพิ่งอัดมา ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะไม่ถึงสิบนาทีอ่ะจากอุณหภูมิสามสิบสี่อ่ะ เล่น Free Fire ไปขึ้นมาสามสิบหกเล่น ROV เกมที่สองขึ้นมาสามสิบเจ็ดแล้วคืออุณหภูมิมันขึ้นไวมาก ผมผมกลัวว่ามันจะอายุสั้นป่าวะโทรศัพท์แนวเนี้ยผมก็ไม่รู้นะคือผมเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกเหมือนกันกับโทรศัพท์ gaming จ๋าอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับผมก็ลื่นๆไหลลื่นนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมไปจัดหนักกับอีกเกมหน้าแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกมพวกนี้มันเราก็รู้แล้วว่ามันเล่นได้นะเดี๋ยวเราไปจัดหนักกับเกมที่แบบว่าดูทรงแนวโน้มที่แบบว่าแรงๆเลยนะเนี่ยอุณหภูมิขึ้นเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าเครื่องแบบร้อนเครื่องร้อนมาก มันก็ไม่ได้ร้อนถึงขั้นแบบจี๋อะไรขนาดนั้นนะแต่ผมก็รู้สึกได้ว่ามันแบบมันร้อนๆอ่ะอืม ต่อมา PUBG เลยครับ เรามาดูกันว่ามันจะเข้าเกมเร็วที่ขนาดไหนนะ PUBG เพราะ PUBG นี่เป็นเกมที่เข้าช้ามากๆเลยนะครับ ลองดูซิมันจะเร็วขนาดไหน เฮ้ยก็เร็วอยู่ ก็เร็วอยู่ แต่ผมว่าช้ากว่า iPhone นะ ในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกที่แบบ คนเคยเล่น iPhone มา ก็ PUBG นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากัน การตั้งค่าของ PUBG นะผมนะ ผมก็แบบเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี นะผม frame rate สูงสุดเลยนะครับ คือตอนนี้ frame rate สูงสุดแล้วนะ แต่ผมก็งงว่าทำไม frame rate ตรงเนี้ย มันโชว์แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส หรือว่าการตั้งค่า frame rate ตรงนี้มันแค่ สามสิบ วะ เนี่ย ผมก็งงนะ อ่ะลองเป็นปรับเป็นอันนี้ดิ เท่าไหร่ ก็ สามสิบ เอ้ย หกสิบ เอ้า หนึ่ง สามหก สามสิบ เอ้า what the fuck มีขึ้น สามหก สามสิบ หนึ่ง เอ้า อะไรเนี่ย นั่นเนี่ย อ่ะ รีหน้าจอปึ๊บ ไหนขึ้นไหม หกสิบ เฟรม เอา สามสิบ คือไฟ frame rate มันวิ่งไม่นิ่งวะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เออ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปอีกอย่างนะครับผมนะ คือ ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรในตัวโปรแกรมของโทรศัพท์เลยนะครับ คือเพิ่งได้โทรศัพท์มาแล้วก็เห่อมอยเลยนะ เพิ่งได้โทรศัพท์มาแล้วก็เห่อมอยเลยนะครับ โอเค อ่ะ ผมก็จะปรับเป็น เอช ดี อาร์ เลยแล้วกันนะ ความละเอียดสดใส เปลี่ยนเลย อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ โอเค ผมปรับหมดแล้วก็ หมุน เอ้ย ทำไมหมุนมันดูไม่ได้ มันไม่ได้ลื่นตาเลยวะ ทำไมวะ งงวะ คือดูเหมือนไม่หกสิบนะ มันยังไม่ smooth เท่าคอมอะ อย่าง อย่างผมเล่นคอมมาก่อนใช่ไหม มันจะหมุน smooth smooth มาก อันนี้มันยังดูแบบตีๆขาดๆอะ มันยังเหมือนมันไม่ใช่หกสิบเฟรมอะ มันก็ไม่ใช่หกสิบเฟรมจริง มัน มันคือมันขึ้นสามสิบเนี่ย ตอนนี้หนึ่งแล้วเนี่ย สามห้า อันนี้ก็ไม่รู้ทำไม เห็นเขาบอกว่า PUBG เนี่ย ปรับได้ทั้งถึง เก้าสิบ เฟรมเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปลองอัปเดตซอฟต์แวร์ดูว่ามันจะเล่นได้จริงไหมนะ โอเค เข้าเกมมาแล้วต้องลองไปอัปเดตซอฟต์แวร์ดู คือตอนนี้ได้โทรศัพท์มาสดๆแล้ว อืม เฮ้ย แต่เฮียเอาว่ะ เฮ้ย ในเกม เฮ้ย ในเกมลื่นมาก ไอ้เหี้ย ลื่นกว่า iPhone อีก เฮ้ย มันดูประมาณแบบ เฮ้ย เหมือนผมเล่นบนคอมเลยอะ ลื่นจัดเลยอะ มัน มันแบบ นวลตามาก ดู หันจอ โอ้โห แบบนวลละมุนอะสมก็เป็นแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์อะ ดูดิ เออว่ะ ดีว่ะ ดีว่ะ โอ้โห PUBG ครับ รู้สึกได้ถึงความร้อนครับ ตอนนี้ความร้อนเท่าไหร่ละ สามสิบแปด องศาละ เห็นปะ นี่ผม สัมผัสจากความร้อนด้วยตัวผมเองเลยนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเช็คอุณหภูมิเลยนะเนี่ย เพิ่งมาเช็คเนี่ย สามสิบแปด องศา โอ้โห เฮ้ย มันร้อนไวจังวะ โทรศัพท์รุ่นนี้ ผมผมบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าใครซื้อโทรศัพท์รุ่นนี้มานะครับ แนะนำนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใช้ยาวนะ ต้องซื้อพัดลมจริงๆแล้วล่ะ เพราะว่ามันร้อนไวอ่ะ คือถ้าใครที่แบบเอาไปเล่นเกมแบบนานๆเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ย ผมเดาเลยคืออุณหภูมิร้อยสี่สิบสี่ห้าแน่นอนอ่ะ แล้วถ้าเกิดไปขนาดนั้นอ่ะ ระวังนะผมบอร์ดโทรศัพท์พังไหม้เลยนะครับ ก็ต้องซื้อจริงๆแล้วล่ะพัดลม แล้วต่อแล้วถ้าเกิดพัดลมแม่งเอาไม่อยู่ก็สมมุตินะ ผมจะเดาเล่นๆนะ ผมเดาเฉยๆนะ เพราะผมก็เป็นคนเล่นเกมเหมือนกัน ถ้าเกิดอุณหภูมิสี่สิบหรือสี่ห้าอย่างเงี้ย แล้วแล้วพัดลมเอาเอาไม่อยู่เอาได้แค่นั้นอ่ะ แล้วเราก็ต้องพักโทรศัพท์อ่ะ เพราะถ้าเราเล่นเกินสี่สิบ สี่ห้าอย่างเงี้ยแม่งมีสิทธิ์พังสูงนะครับ อายุการใช้งานจะสั้น คือแต่พูดถึงถ้าเกิดเราเล่นไปถึงสี่สิบ สี่ห้าแล้วเราก็ต้องมาพักเงี้ย เราก็หงุดหงิดถูกป่ะ เพราะเรายังอยากเล่นเกมต่อไง เออ เดี๋ยวต้องดูดูตอนใช้เป็นนานๆเล่นสักชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่เราคงไม่ได้ลองขนาดนั้นนะ ถ้าเกิดคลิปนี้ผลตอบรับดีก็ไม่แน่นะผมนะ อาจจะแบบทำคลิปรีวิวแบบเล่นเกมโชว์เลยแบบเสริมแยกอีกนะครับนะถ้าใครอยากดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้เยอะๆนะครับ กดแชร์ด้วย ผลตอบรับดียังไงเดี๋ยวผมจะมาทำให้อีกคลิปหนึ่งเลยว่าอยากให้เล่นเกมอะไร เดี๋ยวผมจะเล่นแบบจริงๆจังแบบสักชั่วโมงสองชั่วโมงเลยอะไรเงี้ย แล้วเราจะมาดูกันว่าโทรศัพท์เนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าไงเอาอยู่ไหมนะเฮ้ยยังไม่ได้ตั้งค่าเกมเลยมั้งโคตรช้าไม่เป็นไรครับเล่นแบบนี้ไปก่อน นี่ดูใจโลนี่ใจโลอ๋อยังไม่ได้ตั้งด้วยว่ะนี่นะกด แอล อาร์ นะ L R L R L R โอ้โหแม่งโคตรโกง มันเป็นแบบฟีเจอร์ที่แบบโกงจัดอะคนวะ ได้ยินเสียงอยู่ใกล้เฮ้ยเหี้ยลำโพงมันดีเกินลำโพงมันดีมากคุณผู้ชมได้ยิน มันได้ยินถึงขั้นแบบอย่างกับอย่างกับเล่นใส่หูฟังอ่ะ คือลำโพงมันได้ยินบอกหมดเลยนะ แบบว่าซ้ายขวาหน้าหลังหรือทางไกลอะไรแบบเนี้ยนะครับ นี่ผมตกใจเหมือนกันนะ ไม่ได้ไม่ได้อวยนะครับ อันนี้ผมซื้อมาเองนะครับ ไม่ได้อวยนะ ไอดีก็ว่าดีอะไรไม่ว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดี แต่ผมเท่าที่ผมลองเล่นมาแค่ไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ ความร้อนแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณผู้ชมแล้วกันนะผมนะ ว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรยังไง ถ้าเกิดผลตอบรับดีเออว่าจะมาทำอยู่ละหาคนยิงครับ ไม่ไม่นี่ละ เดินหาคนยิงเดียวละ อยากเปิดไอ้ตรงนี้ได้วะทำไมเปิดไม่ได้วะ เซ็งว่ะ ผมเห็นบางคนอ่ะทำคลิปว่าเปิด เปิดได้อะแต่ผมเปิดไม่ได้ทำไมวะ หรือว่าต้องเปิดแบบบันทึกหน้าจอ สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ นี่นะครับ บันทึกหน้าจออยู่นะครับ ก็ ก็ยังลื่นอยู่นะ ไม่ได้หน่วงอะไรเลยนะเนี่ย ดูดิอัดวิดีโอหน้าจออยู่เนี่ยตอนเนี้ยเดินเล่นต่อไป เดินเล่นต่อไป ยังไม่เจอคนเลย แตก แตกโหดเกินว่ะไอ้ตัง ไอ้เหี้ยกูจะโดนแบนปะวะไอ้สัสแม่งกดตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยอ๋อผมว่าพอแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานไปมากกว่านี้นะครับผมนะอ่ะเลิกบันทึกก่อน โอเคสำหรับอันนี้ก็โอ้โหมันไม่กระตุกเลยนะนี่ขนาดอัดวิดีโอหน้าจอไปด้วยนะเนี่ย ตอนนี้ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่โอ้โหเหี้ย สี่สิบสอง สี่สิบสามเมื่อกี้เห็นขึ้นมาสี่สิบสามอยู่นะเย็ดลูกโคตรร้อนนี่เล่นเกมมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะไอ้เหี้ยขึ้นมาสี่สิบกว่าเกินไปว่ะมองว่ามันเกินไปจริงๆนะอันเนี้ยโอ้โหร้อนแบบ ไอ้เหี้ยร้อนจัดอ่ะ โอ้โหทำไมมันร้อนเร็วขนาดนี้วะเครื่องคงมีปัญหาป่ะวะเนี่ยอ่ะเอาละครับนี่คือ ทั้งหมดในการรีวิวนะครับจากเจ้าตัว ROG Phone ห้า Tencent RAM Global นี้นะครับผมนะก็เป็นไงกันบ้างก็สำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้นะผมก็ซื้อด้วยเงินตัวเองนะไม่ได้มีสปอนเซอร์อย่างใดนะผมนะก็คลิปหน้าเข้าหน่อยก็ดีนะครับ <laughs> อยากได้โทรศัพท์มาเล่นเกมสักเครื่องยังเลยนะคลิปนี้ก็ทำเป็นแบบรีวิวเป็น product ไว้นะครับผมเผื่อแบบมีงานเข้าให้มันแบบดูดีไปงั้นแหละนะครับให้มันแบบดูเป็นแบบ professional หน่อยเออให้มันแบบดูดีหน่อยในการรีวิวอ่ะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมและเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่อยากดูกับการเล่นเกมแบบสดๆเลยเดี๋ยวไปตั้งค่าอะไรให้มันดีๆก่อนนะอยากดูในการเล่นเกมแบบรีวิวเกมจ๋าๆเลยก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำนะครับผมนะถ้าเกิดผลตอบรับดีนะคลิปนี้ก็เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ